โอเคครับ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่นเคยตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ เป็นเวอร์ชันของ 1.6.4 นั่นเอง ก็ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นแบบ Survival หรอกนะ วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดของ Hardcore นะ วิธีการเข้าไปเล่นในโหมดของ Hardcore นะฮะ ก็คือนี่ครับ เข้าไปที่ Single Player นะฮะ Create New World นะครับผมก็มา ส่วน game mode นี่ปรับไปอยู่ในที่ Hardcore นะฮะ เนี่ย มันจะมีของโหมดของ Hardcore นะฮะ มาตั้งชื่อ World กันนะฮะ โอเค HARDCORE นะฮะ ขีดด้วย 1 โอเค จากนั้นก็กด Create New World ไปครับ ก็รอมันโหลด map นะครับผม โอเค ก็ ในโหมดของ Hardcore นี่คือเวลาเราตายเนี่ย คือก็มันจะให้ลบ map เลยนะฮะ ก็คือเหมือนเรามีชีวิตเดียวอะ่ะ ก็ต้องเล่นกันระวังหน่อยนะ ตอนนี้เราเกิดอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณานะฮะ <laughs> เดี๋ยวขอปรับเสียงเกมหน่อยนะครับผมโหร้อยเลย ก็ step เดิมฮะ อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดกับเมาส์หน่อยนะครับผม ก็ นะ เดี๋ยวเก็บซีก่อน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้ฮะ จะวิ่งเล่นมากไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเวลาตอนกลางคืนเนี่ย มันจะอันตรายมากเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอปรับภาพหน่อยกันแล้วกันนะฮะ เป็นแฟนซี โอเค เดี๋ยวเราต้อง อยู่ ในถ้ำก่อนกันละกันนะฮะ เพราะว่าวันเดียวเนี่ยเราคงสร้างบ้านอะไรไม่เสร็จหรอกนะ โอเค ต้อง ระวังจริงๆนะฮะ เพราะว่าเรามีชีวิตเดียว โอเค ช่วงนี้ก็อากาศหนาวมากเลยฮะ หนาวจนกระทั่งแม่งพาผมเป็นหวัดอะเป็นอีกแล้วนะฮะ โอ้ซีเรียสมากเลยเป็นวันเนี่ย ผมละโคตรเครียดเลย ต้นไม้แถวนี้แม่งมีน้อยด้วยครับ โอเค พี่มัน drop ต้นไม้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ไปหาทำเลดีๆอยู่นะฮะ ตอนนี้ขอให้ผมตัดไม้สักครู่นะครับผม เอามาตอบต้นไม้มาเยอะ นะครับ อยู่แถว โล่งๆนี้ก็ดีเหมือนกันครับ สร้างบ้านทำฟาร์มอะไรได้ดีนะฮะ เฮ้ย ผมรู้แล้วผมจะสร้างบ้านที่ไหน นี่ผมจะสร้างบ้านตรงนู้นเลยนะครับ โอเค เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราผมขอคัดสักครู่นะฮะ โอเค มาต่อกันเลยดีกว่าครับ พอดีว่าไปเปลี่ยน texture มานะ ไหนๆก็จะช่วงของอะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ปีใหม่นะฮะ โอ้โห ก็ไปเปลี่ยนมานะ เป็น texture pack ของวันคริสต์มาสนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาทำเลยตรงนี้นะฮะ ก็ผมไม่ได้ตรวจสอบอะไรหรอกนะ อาจจะมีบั๊ก เขาเรียกว่า เป็นพวกบั๊กไม่ตรงกับเวอร์ชันน่ะ นะ แต่ผมว่าไม่น่าจะมีหรอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้ นะฮะ ที่อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมขุดไปก่อน ตรงนี้ติดตาม เดี๋ยวดี ก็เวลาตอนที่คัดก็อาจจะคิดว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เปล่าเลย <laughs> ผมไป พอดีว่าโหลด texture มาแล้วไง แต่ไม่ได้ก็ลืมใช้นะฮะ ลืมสนิทเลย ก็เลยเอามาใช้ซะนะฮะ ไม่ต้องเป็นอะไรนะครับผม ไม่ต้องเครียด part นี้จะต่อเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งผมตายนะครับผม นะ เฮ้ย เจอโคแล้ว เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าเราผ่านคืนนี้ไปได้ก็ นะฮะ จบคลิปกันละกันเนาะ <laughs> เร็วไปเปล่าวะ ไม่น่าจะเร็วหรอกครับ นะ แบบนี้ก็ให้ก็เล่นด้วยกันได้นะครับผม ก็ขอมานะฮะ ถ้าอยากจะเล่นด้วยก็บอกนะฮะ แต่ไม่ใช่มาบอกผมตอนตายแล้วนะ งี้ไม่ใช่นะครับผม แบบตายปุ๊บ บอกว่าเล่นด้วยเล่นด้วยอย่างงี้มันไม่ใช่นะฮะ ก็แบบ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยอยู่อะ แล้วก็มาขอเล่นด้วยได้นะฮะ ผมไม่ได้ ว่าอะไรอยู่แล้วแหละนะ แต่แนะนำนะ เวลามาเล่นด้วยก็ ช่วยกันหน่อยนะ ช่วยทำนู่นทำนี่นะ แม่งไม่ใช่มายืน AFK อะไรเงี้ย มันไม่ใช่อะ <laughs> ยืนเฉยปล่อยอย่างเงี้ย แล้วให้ผมทำคนเดียวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ โอเค ก็ต้องการคนที่เล่นจริงนะฮะ ถ้าอยาก เข้าร่วมคลิปด้วยก็ขอให้มีไมค์ด้วยอะไรเงี้ย เราพูดคุยกันได้นะฮะ คนกันเองนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมไปล่าสัตว์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขุดตรงนี้เสร็จก่อน นะครับผม โอเค ตอนนี้มีถ่านแล้ว โอ้โห ภูมิใจนะ มีทรายใช่ป่าวะ โอเค เดี๋ยวเราวางตรงนี้ก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ นี่หน้าบ้านกันแล้วกัน เอา ทำไงวะดาโอเค ไป เราไป ล่าสัตว์กันก่อน เพื่อให้มีอาหารนะ นี่โอ้นะครับผม สวยงามนะ เฮ้ยวัว อีตายซะ มีเนื้อเยี่ยม มันน่าจะเกิดเรื่อยๆนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้มีเนื้อกี่ชิ้นแล้ว 4 ชิ้น ต้นไม้ก่อนครับ ทดแทน ในสิ่งที่เสียไปนะฮะ เฮ้ย นี่ไงวัว ตายซะเจ้าวัว เฮ้ย มีแอปเปิลด้วย โอเค น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย เนื้อ ต้นไม้นี่ต้องปลูกให้เยอะเลยครับ แม่งแถวนี้มีน้อยครับ ผมขี้เกียจไป ไม่อยากไปไกลหรอกจริงๆนะ เพราะไม่อยากเสี่ยงสักเท่าไหร่อ่ะ เช่นแบบผมไปไกลๆแล้วลืมทางกลับบ้านอะไรเงี้ย นะครับ เลยไม่อยากไปไกลนะ ก็ อย่าทำอะไรอยู่แถวนี้นะครับผม แต่ถ้ามันเหตุจำเป็นจริงๆ เช่นแบบว่า ไม่มีอาหารกินอะไรเงี้ย เราค่อยไปก็ได้ครับ นะ ตอนนี้เราต้องรีบไป ทำอาหารกินก่อนครับ เผาเนื้อ สุดนี่หิน มาดูกัน ว่าผมจะรอดได้สักกี่ part นะฮะ <laughs> แม่ง โอเค ต่อไปก็ ต้องปักไฟครับ แม่งเดี๋ยวมันเกิด มันสามารถเกิดในที่มืดครับ อุ้ย เสียงหลอนมา ขอปรับ brightness หน่อย โอ้โห ไม่ได้ปรับเลยนี่หว่า brightness เนี่ย โอ้ ตรงนี้ เดี๋ยว โอ้ นี่ไง เราไม่มีขนแกะด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่สามารถนอนข้ามคืนได้นะครับ เดี๋ยวทางนี้เราจะไปทำทางใต้ดินไปเลย ลืมเลยว่าเผาเนื้อ ใช่ เผาเนื้อ เผาเนื้อ มันยังครบยัง9อัน ชึบ แน่ นะฮะ พอป่าวะ ต่อไปเรามาทำสโตนโฮนะฮะ เพื่อไปทำฟาร์ม เอาหินไม่เสือกไม่พออีก โอ้กำ โอเค ที่ขุดดินไปด้วย เฮ้ย มันจะมืดแล้ว วิ่งไม่ได้อะ วิ่งไม่ได้ ดิน10ก้อน เร็ว เดี๋ยวไม่ใช่แม่งตายตั้งแต่ part แรกนะ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าพูด นะ เดี๋ยวแม่งตายจริงมาเป็นเรื่องนะครับ โอเค ไป เราต้องกลับแล้วครับ อุดไว้ ไปมากินเนื้อ เนื้อย่าง แทบเต็ม ก็เดี๋ยวเราจะขุด ทำเป็นห้องนะครับผม เพราะว่าเราต้อง เฮ้ย นี่มัน ไอรอนเปล่าวะ เออ ใช่ ไอรอนนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ texture อื่นมานานนะ ใช้แต่ texture ของตัวเกมนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยรู้อะ ตอนก่อนก็ใช้นะ แต่ไม่ได้ค่อยได้เล่นแล้วอะ ก็เลยไม่รู้นะครับ โอเค มี iron แล้ว เผา iron นี่เราทำอะไรได้บ้างนะเนี่ย เฮ้ยยังทำกางเกงได้ยังวะ อ๋อไม่ได้ ทำได้ น่าจะทำได้แค่รองเท้ากับหมวกนะครับ ช่าง โอเค ตรงนี้น่าจะ เดี๋ยวเราขุดลงไปดูเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะเสี่ยงออกไปข้างนอกนะฮะ เพราะว่า <laughs> ไม่คุ้มนะผม แม่งข้างนอกแม่งอันตรายเยอะนะฮะ ก็ขอเก็บตัวในบ้านนี่ยังไม่ขอผจญภัยนะฮะ เอาไว้แบบ แบบดีๆแล้วค่อยผจญภัยอะไรเงี้ยครับ นะฮะ สักครู่ โอเค มาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้นะฮะ ก็ เกิดการคัดนิดหน่อยนะฮะ พอดีว่าอยู่ดีไมค์ผมมันเงียบไปเฉยเลยนะฮะ โอเค ก็ขอคัดไปสักครู่อยู่ดีแม่งบ่นคนเดียว เอ้า มาดู <laughs> ไมโครโฟนแม่งไม่ดังนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราต้องทำทอชก่อนนะฮะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ทำให้หมดเลย ชึบ อ้าว เจออีกแล้ว เจอ iron อีกแล้ว นะ ถือว่าโชคดีนะ เจอ iron แบบในบ้านตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปหาไกลนะฮะ โอเค ได้สัก4อันก็พอใจนะครับผม โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรา ทำกล่องกันนะฮะ นี่ โอ้โห กล่องก็ สวยนะฮะ ดู นี่ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง ปุ๊บ มันแปลกว่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่แปลกว่ะ เฮ้ย นั่นไง มี แม่งมีแมงมุมอยู่นะฮะ แมงมุม จึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามีเหล็กอีก4อัน เผาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ขยายบ้านนะฮะ part แรกอาจจะเบื่อหน่อยก็แล้วกัน เราไม่มีเตียงไง ไม่สามารถข้ามคืนได้ไง ไม่งั้นเราก็ไปประจนภัยตอนเช้าๆได้แล้วนะฮะ โอ้ย ขยายเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปสร้างกำแพงรอบบ้านด้วยละกัน จะได้ขึ้นไปดูได้ว่ามีตัวอะไรอยู่รอบๆนะฮะ ว่าแต่ทำไมเราไม่เจอถ้ำเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว มีถ้ำนะครับ มีถ้ำ มีถ้ำ ผมได้ยินเสียง skeleton อยู่ นะฮะ โอเค น่าจะ นั่นไง มียิงด้วยครับ เดี๋ยวเรา ดูว่ามีเสียง creeper ด้วย เหมือน creeper กำลังดูอะไรสักอย่างครับ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้น ขึ้น เดี๋ยวตายแม่ง โอเค โอเค ใจเย็น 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 โอ้ ไม่ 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 เอา นั่นมันบั๊กแสงละวาละวะ เมื่อกี้ผมเห็น skeleton ใส่นั่นไง ใส่หมวกซานต้านะฮะ เฮ้ย iron ขุด อย่าไปเกรงกลัวครับ <laughs> ตายก็คือตายครับ <laughs> โอ้ ขยายอาณาเขตปักทอดแบบ แม่งบักเราวาเยอะว่ะ บักแสงอะแม่ง โอ้โห โอ้ เอ้ยเพื่อนสวัสดีสวัสดี โอ้โหแมงจอง2ตัวเลยครับขึ้นดีกว่านะครับ อย่าไปเสี่ยงกับไอ้พวกไอ้ตัวเขียวๆนี่ครับผมไม่อยากจะเสี่ยงกับมันนะฮะ แม่งเสี่ยงไปแม่งมีแต่ตายนะฮะ แล้วก็เวลาลงถ้ำนี่ต้องระวังไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะอาจตู้มใส่คุณนะฮะถ้าเป็นใน Survival คุณก็อาจจะรอดนะฮะแต่ถ้าใน Hardcore ก็ คงรู้นะฮะว่าไม่เหลือ โอเคเดี๋ยวเราขุดทำทางไปตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขึ้นไปทำประตูก่อนฮะ แม่งเดี๋ยวแม่งมา เดี๋ยวขุดก่อน น่าจะเช้าแล้วนะฮะ พังเอ้ยผมทำไว้อันหนึ่งนี่ว่าเอาไม่มีแล้วพังไม่หมด โอเค เฮ้ยอัปเกรดให้หมด เผาให้หมด ไปทำประตูนะฮะ3บานรวยไม้นะฮะ แม่งใช้สะเปลืองเลย ไม้ข้างนอกแม่งยิ่งไม่มีอยู่ ข้าวให้หมด โอเค ไปวางประตูกัน มึงยังไม่ไปเหรอ นี่โหประตูมันทำสวยนะ ชึบ โอเค ปักทอตรงนี้สักอันหนึ่งเสียดายครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจข้างบนนะฮะ ว่ามีอะไรหรือเปล่า เช้าแล้วนะฮะ เก็บไปก่อนแม่งเกะกะ ถึงยังไงเราก็ตายเราก็เริ่มใหม่ไม่ได้อยู่ดีนะฮะเก็บไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาขวานไปตัดไม้ด้วยครับ ขาดไม่เราก็มีอยู่แล้วนี่ว่าโอ้แม่ง อะไรของกูวะ โลกอันสดใสนะฮะ มีอะไรอีกไหม Hello ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ โอเค หาเมล็ดครับ ไปปลูก โอเคตัดต้นไม้กัน <laughs> นี่ครับ สังเกตดีๆนะฮะ คุณเห็นว่ามันมีพวกแอปเปิลป่ะ แอปเปิลแม่งเต็มเลยครับ แต่แม่งกูไม่เห็นแม่ง drop ให้กูสักอันนะ แม่งได้มาลูกเดียวเอง <laughs> โชว์สลายอัน drop อันเดียว กำนะฮะ ถ้าทางผู้ชมเห็นไหมทางนู้นไหมครับนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ ชูก้าเคอะนะฮะ ผมว่าน่าจะใช่ นี่อะไรวะ โอ้ สมองซอมบี้ โอเค เอ้ย ตรงนี้ก็มีดันนี่หว่า แต่ไม่เอา เราเจอในบ้านของเรานะฮะ เราอยู่ในบ้านของเราดีกว่า นี่ขุดให้หมด ไม้จำเป็นนะฮะ น้ำแม่งก็สวยดีว่ะ texture นี้ ชอบนะฮะ ไลท์เลยอะ ขาดดินว่ะ เอาดินมาก่อน โอเค มันต้องอย่างนี้ครับ ลงน้ำแม่ง นี่ป่ะ ปึ๊บ ใช่ด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็นะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะฮะ วันละนิดวันละน้อยนะครับผม โอเค ถ้านานเกินไปก็จะเบื่อนะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ไว้เจอกันนะฮะ part หน้า สวัสดีครับ